เป็นศาลนอกเป็นเป็นเหมือนศาลโซเชียลนะเป็นศาลสังคมเป็นศาลโซเชียลที่มันไม่ใช่ศาลที่พิจารณาคดีที่เป็นเรื่องราวที่ที่จริงๆเป็นเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะคะ ขอเป็นกระบอกเสียงแทน หลายๆฝ่ายที่ออกมานั่งพูดตรงนี้ไม่ได้ไม่มีพื้นที่มานั่งพูดตรงนี้นะคะว่าจริงๆแล้วนะการที่จะมีใครโทรเข้า อู้เสียงเพลงดังมากอะ คือถ้าเข้าไปในถ้าเข้าไปในไลฟ์ได้อะคือข้างนอกคือดังมากแล้วแล้วเสียงเพลงเป็นเสียงหมอลำที่มันมีเสียงโอ้เสียงเหมือนหอนอะไรแบบนี้มันจะ รบกวนมากๆเลย <laughs> ไม่สนุกเลยไลฟ์นี้ขายของดีไหมนะ พี่มัมวันสวัสดีค่ะ พี่โจโจ้สวัสดีค่ะ อ๋อเราไม่ต้องไปสงสัยหรอกค่ะว่าคุณน้าหรือคุณป้าหรือใครจะเป็นแบบนี้นะปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาไปนะคะปล่อยให้เรื่องเป็นเรื่องของเขาไปนะ พี่โบสวัสดีค่ะ อู้น้องบอกเลยน้องเสียสมาธิมากแล้วก็เครียดกับเสียงดนตรี ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมคะพี่ไหม พี่คนชาวบ้านสวัสดีค่ะ เพราะมันมีเสียงมีเสียงรบกวนแล้วเรากลัวที่จะเรียบเรียงเรื่องราวที่มันสำคัญนะต้องการที่จะเรียบเรียงให้ให้แม่นยำที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาหลายปีนะคะนะ พี่แตงสวัสดีค่ะพี่ตุ้มซ่าสวัสดีค่ะพี่อรยาอืมเสื้อแดงของพี่บีของหนูพี่อนุรักษ์ เอ่อ แม่ป๋อ ภาวนาขอให้ลดเสียงเพลงสักหน่อยเธอไม่งั้นก็ ปิดไปบ้างนะพี่ราวาสวัสดีค่ะเอาล่ะไม่เป็นไรตอนเราเปิดเราก็เปิดเหมือนกันนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่เรื่องสำคัญก็อยากจะเรียบเรียงให้มันตรงๆให้มันเป๊ะๆนะคะ นะ ในเรื่องที่พูดถึง พูดถึงประเด็นทำลายความน่าเชื่อถือของพยานนะคะคุณพยายามทำลายความน่าเชื่อถือของพยานแต่คุณเจาะไม่ถูกจุดนะคุณเจาะไม่ถูกจุดหาปมที่มันผูกที่คอเนี่ยมีเชือกเส้นหนึ่งที่มันผูกที่คอคุณแล้วคุณหาปมไม่เจอนะผ่านมากี่ปีคุณก็ยังหาปมไม่เจอไม่มีทางที่คุณจะแกะมันออกไปได้ถ้าคุณยังหาปมไม่เจอนะคะการที่คุณจะมาตีว่าเอ่อมาตีข่าวป่าวร้องตรงนี้ว่าพยานที่คุณพูดถึงไม่มีความน่าเชื่อถือแต่คุณไปตีในเปราะที่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้สำคัญอะไรเลยมันไม่ได้เกี่ยวกับปมที่เชือกที่ผูกที่คอคุณเลยนะ จ้างชาตินี้คุณก็ไม่มีวันหลุดจาก ชาตินี้คุณก็ไม่มีวันหลุดจากบ่วงพี่หน่อยเดี๋ยวค่อยคุยนะคะพี่ถ้ายังไงขออนุญาตถ่ายรูปให้ดูในในไลน์ได้นะคะนะแม่สาคุยกับพี่หน่อยในไลน์แล้วค่ะพี่นันแต่ว่าวันนี้อยากอยากคุยเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวน้องจะขึ้นไลฟ์ขายของอีกทีนะคะเมื่อวานเหนื่อยมากก็เลยไม่ได้ไลฟ์ขายของค่ะ นะเดี๋ยวเอาไว้ท้ายๆไลฟ์นะคะพี่หน่อยรีบไปไหนไหมคะว่างไหมเอ่ย ขอบคุณค่ะพี่ณัฐพลขอบคุณค่ะพี่หน่อยรีบไหมคะเอาไว้สักให้น้องเล่าเรื่องเสร็จอีกสักแป๊บนึงค่ะนะให้น้องเล่าเรื่องอีกสักแป๊บนึงก่อนหรือไม่ก็ทุ่มหนึ่งหรือว่าทุ่มครึ่งจะไลฟ์ค่ะเมื่อวานคือเหนื่อยมากนะวิ่งมุกดาหารสองวันไปกลับไปกลับคือเหนื่อยมากเหนื่อยมากจนแทบไข้เลยแหละเมื่อวานนะคะ ต้องขับรถอ้อมอ่ะเพราะว่าทางเดิมไปไม่ได้ค่ะทางเดิมขาดก็เลยต้องไปทางอ้อมทีนี้ยิ่งฝนตกด้วยยิ่งทั้งเหนื่อยทั้งเครียดนะก็เลยทำให้ช้าเพลียมากๆนะคะนะ คืองี้เมษาจะเล่าเรื่องที่คุณพยายามจะทำลายน้ำหนักของพยานนะคะคือพยานคนนั้นต่อให้ต่อให้พยานคนนั้นเป็นบ้าใบ้หรือเป็นบุคคลที่เอ่อไม่น่าเชื่อถือแต่ในเมื่อคุณ ค่ะพี่หน่อยสักท้ายๆไลฟ์หรือไม่ก็ให้รอให้น้องเล่าเรื่องอันนี้เสร็จไปสักแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวน้องจะยกมาขายค่ะ เพราะว่าถ้าเล่าไปแล้วไม่ต่อเนื่องมันจะแบบ จะทำให้คนอื่นฟังไม่ได้ศัพท์แล้วเขาไม่รู้เรื่องกับเราถ้าคนอื่นที่เป็นคนนอกเขามาฟังแล้วเขามันไม่ต่อเนื่องแล้วจะทำให้เขาจะทำให้เรื่องที่เราเล่ามันมันเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะเพราะฉะนั้นน้องอยากจะเล่าให้มันเป๊ะที่สุดนะ นะ ถ้าคุณยังมัวไปเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการคือประเด็นการรับสายสายเข้าหรือว่ามีคนรับมีคนหัวเราะหรือไม่มีนะคะได้รับการตรวจสอบแล้วนะน้องพงษ์มีคนโทรเข้าได้รับการตรวจสอบแล้วไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเรื่องราวถึงจะมีคนหัวเราะหรือไม่มีคนหัวเราะหัวเราะนะคะสรุปก็คือมีสายเข้าจริงต่อให้มันเป็นข่าวลือหรือว่าข่าวโคมลอยมาว่ามีคนคนนึงรับสายโทรศัพท์รับโทรศัพท์ให้แม่น้องชมพู่แล้วมีคนที่โทรเข้ามานั้นเขาหัวเราะเยาะหรือไม่หัวเราะเยาะหรืออะไรก็ช่างเมื่อมีคนโทรมานะคือไม่มีมูลหมาไม่ขี้อะนะไม่มีมูลหมาไม่ขี้เพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องตรวจสอบโทรศัพท์ของแม่สาแล้วมีเบอร์ที่โทรเข้าตรงนั้นจริงไหมได้ตรวจสอบไปจริงไหมเขาทำงานเพราะฉะนั้นตำรวจเขาเคลียร์ตรงนี้นะคะแล้วประเด็นตรงที่มีสายโทรเข้าเอ่อ ประเด็นตรงที่มีสายโทรเข้ามันใช่ประเด็นที่จะทำให้จำเลยคดีนี้ เป็นแพะไหมคะไม่นะไม่เกี่ยวกันนะคะการที่จะมีสายโทรเข้าเบอร์โทรของแม่น้องชมพู่เยอะมากๆนะคะแล้วมีโอกาสที่จะมีคนโน้นคนนั้นคนนี้คนเสียสติคนบ้าคนอะไรโทรมาได้เยอะมากนะเมื่อวานชาร์จโทรศัพท์เครื่องเครื่องนั้นมาอันนี้คือเครื่องที่ตอนพศหกสามที่ใช้อยู่นะคะไปเปลี่ยนหน้าจอมาค่ะไปเปลี่ยนหน้าจอมาก็ยังมีเทปติดอยู่ที่ซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะต้องการที่จะเก็บเครื่องนี้ไว้โดยที่ไม่ใช้อย่างอื่นปะปนเลยนะ ยังใช้ได้นะคะอันนี้คือโทรศัพท์ตอนนั้นที่เป็นเครื่องที่น้องชมพู่เล่นอยู่แล้วก็เป็นเครื่องที่แม่ใช้นะคะ ทีนี้ใครจะโทรเข้าโทรออกนะ มันบันทึกค่ะ นะ มันจะบันทึกใครที่โทรเข้าโทรออกนะเนี่ยอันนี้ก้มให้เห็นอย่างนี้แล้วกันนะคะนะ ยังมีไม่เคยลบอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นการโทรเข้าโทรออกนะคะอันนี้ให้ดูเพียงแค่ ให้คิดตามว่ามันมีความน่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับคดีนี้นะคะใครที่โทรเข้านะ แล้วไม่ได้รับสาย เยอะมากนะคะที่โทรเข้าแล้วไม่ได้รับสายนะผู้หญิงคนนี้ที่ไม่ได้รับสายคนที่โทรเข้าอ่ะเยอะมากค่ะเห็นสีแดงๆนี่ไหมคะแล้วเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเราโทรกลับหรือเปล่าหรืออะไรทุกเบอร์ตำรวจตรวจสอบนะคะนะทุกเบอร์ตำรวจตรวจสอบนะ แล้ว คือไม่รู้กี่ร้อยเบอร์นะคะไม่รู้กี่ร้อยเบอร์ที่โทรเข้าแล้วไม่ได้รับสายแล้วไม่ไม่ได้เมมชื่อนะคะไม่ได้เมมชื่อด้วย เยอะมากเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปเถียงกันนะคะว่า คุณจะไปทำลายน้ำหนักพยานหรืออะไรนะคะแม่สาเชื่อมั่นตำรวจที่ทำงานนะคะแล้วก็ทุกครั้งที่มีประเด็นที่มันออกข่าวมีประเด็นที่ออกข่าวไปที่สื่อนำเสนอไปในทีวีนะคะทุกประเด็นตำรวจตามเก็บเย็บเย็บทุกประเด็นเลยนะคะเพราะว่าอะไรคะตำรวจเขาก็ไม่ต้องการให้สังคมครหาเขาเหมือนกันไม่ต้องการให้สังคมมากล่าวหาว่าตำรวจทำงานมั่วๆจับคนจับแพะจับอะไรแบบนี้นะคะนะเขาทำงานละเอียดมากแล้วที่แม่สารู้ก็คือเธอ เธอคำหาปมเชือกที่พันคอตัวเองไม่ออกเธอเธอหาไม่เห็นนะตอนนี้มีบ่วงเชือกที่คล้องคอเธอแล้วก็สามีเธออยู่แต่เธอไปแกะผิดจุดนะตราบใดที่เธอแกะผิดจุดเธอยังไม่รู้ว่าปมจริงๆที่มันมัน มันรัดเข้ารัดเข้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะตอนนี้สามีของเธอนะก็เหมือนเชือกที่คล้องคออยู่นะแล้วก็ มีคนดึงนะมีคนดึงเชือกแล้วเชือกมันก็รัดเข้ารัดเข้าของเธออาจจะแค่คล้องอยู่เฉยๆนะฉันบอกได้เลยว่าบ่วงที่คล้องคอเธอมันยังไม่ได้ออกไปไหนบ่วงที่คล้องคอเธอมันยังไม่ได้ออกไปไหนนะคะนะอย่าเพิ่งกระดีกระดาได้ใจไปแต่ว่าของสามีเธอยิ่งนับวันมันยิ่งรัดแล้วตราบใดที่เธอยังช่วยเขาแกะปมไม่ได้เธอยังหาปมไม่ได้มันก็จะรัดคอเข้าไปทุกวันทุกวันนะ และจะบอกอะไรให้ว่าการที่เธอพยายามทำลายน้ำหนักของพยานนะการที่เธอพยายามทำลายน้ำหนักของพยานโดยการอ้างเกี่ยวกับการโทรศัพท์นะคะคือทุกครั้งที่มีสายโทรเข้ามีรับสายมีโทรออกนะคะมันก็จะมีบันทึกถูกไหมคะนะมันก็จะมีสายที่ถูกบันทึกแล้วโทรศัพท์เครื่องนั้นมันเป็นของฉันนะมันเป็นของ แม่มันเป็นของผู้เสียหายผู้เสียหายก็คือผู้ตายนะผู้สูญเสียก็คือน้องชมพู่เอ้ยผู้สูญเสียคือเราผู้เสียหายก็คือน้องชมพู่นะคะนะผู้เสียหายก็คือน้องชมพู่เราเป็นผู้สูญเสียนะคะโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของแม่น้องชมพู่นะเพราะฉะนั้นใครโทรเข้าจริงไหมใครโทรออกจริงไหมมันจะบันทึกอยู่ในนี้โดยที่เธอจะรู้หรือไม่รู้ก็ช่างนะโดยที่เธอจะรู้หรือไม่รู้เธอพูดไปพูดไปใครละยืนยันคำพูดของเธอได้ใครจะยืนยันคำพูดของเธอได้แต่อะไรที่เป็นตัวยืนยันคำพูดของคนที่ปล่อยข่าวว่ามีสายเข้า อันนี้ไงคะอันนี้คือหลักฐานที่ยืนยันผู้พูดที่ยืนยันตัวพยานค่ะนะโทรศัพท์คือหลักฐานที่ยืนยันคำพูดของพยานคำพูดของผู้ที่พูดออกไปจะมีสายโทรเข้าจริงหรือเปล่าหรือจะไม่มีนะในเมื่อมีคนพูดถึงสายโทรเข้านะถึงกี่คนนะหนึ่งคนนะหนึ่งคนสองคนสามคนแล้วนะตอนนี้มีอยู่สามคนนะคะที่พูดถึงเกี่ยวกับเอ่อมีสายเข้า แล้วเจ้าของโทรศัพท์อยู่นี่โทรศัพท์อยู่นี่มันมีสายโทรเข้าตามวันและเวลานั้นจริงไหมตำรวจเช็คได้จากไหนคะเช็คได้จากนี่โทรศัพท์มันซื่อสัตย์นะโทรศัพท์มันซื่อสัตย์ถึงแม้ว่าถ้าเธอคาดว่าจะมีการลบเบอร์ออกไปแล้วเธอเชื่อไหมว่าฝีมือตำรวจระดับนี้ไม่ใช่ตำรวจจราจรนะเขาเป็นทีมสืบอาชญากรรมนะคะแล้วทีเนี้ยเขาจะปล่อยให้พลาดได้เหรอในเมื่อข่าวมันออกไปสู่สังคมแล้วจะทำให้จะปล่อยปละละเลยให้สังคมครหาตำรวจระดับนี้อย่างนั้นเหรอนะคดีนี้ผบตรมาทำเองนะคะตอนนั้นท่านยังเป็นรองอยู่นะ คิดเหรอคะว่า เรื่องราวแค่นี้จะทำให้ตำรวจ ถูกครหาได้ถูกสังคมว่าร้ายได้ว่าจับแพะว่าโยนเรื่องโน้นนั่นนี้นะเอามาทำให้จำเลยต้องกลายเป็นแพะเป็นอะไรนะในเมื่อการกล่าวอ้างถึงโทรศัพท์ซึ่งโทรศัพท์มันสามารถตรวจสอบได้มันไม่ใช่เวลานาฬิกาที่มันเป็นแบบนี้แล้วหมุนเข็มได้นะนะ โทรศัพท์อ่ะ มันมีบันทึกที่น่าเชื่อถือค่ะ นะอันนี้ฉันจะบอกเธอว่าฉันหมายถึงสิ่งที่พูดนะหมายถึงว่าประเด็นโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นที่ทำให้เชือกที่รัดคอเนี่ยมันคลายลงได้มันคลายออกได้นะคะนะประเด็นโทรศัพท์ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่จุดสำคัญจริงๆแต่เธอทำลายน้ำหนักพยานตรงนี้ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามันมีโทรศัพท์เป็นเครื่องยืนยันคำพูดของผู้หญิงคนนั้นที่พูดว่ามีสายเข้านะต่อให้มันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงตำรวจก็ได้ตรวจสอบทีเนี้ยถ้าเธอก็ยังอ้างถึงว่ามีการให้โทรออกหรืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีคนรู้อยู่สองสามคนสี่คนหรือกี่คนก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นแม่สาไม่ได้อยู่ทีเนี้ยก็ต้องมีการตรวจสอบนะ แล้วประเด็นสำคัญนะคะประเด็นสำคัญอ่ะอันนี้เธอเธอล้มพยานฉันไม่ลงหรอกฉันบอกให้นะคะว่าเธอไม่มีทางที่จะล้มพยานคนนี้ได้ลงถึงแม้ว่าข้างนอกเขาจะเป็นแค่อุปกรณ์บันเทิงก็ตามแต่เธอเชื่อไหมว่า ยิ่งมีคนที่รู้เรื่องนี้เท่าไหร่มันก็จะยิ่งเป็นพยานแวดล้อมที่มาเป็นตัวตรวจคำตอบว่าผู้หญิงคนนี้เขาเขาพูดจาแบบไหนเขาพูดจริงหรือไม่จริงเรื่องนี้มีอยู่จริงหรือเปล่านะการรับโทรศัพท์รับโทรศัพท์อยู่ตรงที่มีพื้นที่คนกี่คนคะนะถ้าเธอไม่ยืนยันมีคนอื่นไม่ยืนยันแล้วมีคนกี่คนที่อยู่ในบริเวณนั้นผู้หญิงคนที่รับโทรศัพท์เขาอาจจะอ้างคนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้นะว่าเห็นเขารับโทรศัพท์หรืออะไรทีนี้เชื่อไหมคะว่าตำรวจจะต้องไปจี้ไปตามว่าคนที่อยู่แวดล้อมตอนรับโทรศัพท์ตอนรับสายอยู่อะไม่ว่าจะมีคนหัวเราะหรือไม่หัวเราะนะตำรวจโทรกลับได้ค่ะตามได้ค่ะว่าคนที่โทรมาเป็นใครนะอันนี้ไม่เป็นไม่ใช่ประเด็นแล้วว่าใครจะโทรมาหัวเราะหรือเปล่าแต่ถ้าคุณจะทำลายน้ำหนักพยานคนนี้ว่าเขาเป็นคนเลื่อนลอยเขาเป็นคนพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยหรือเป็นคนขี้โกหกตอแหลหรืออะไรก็ช่างนะแต่ตำรวจเขาทำงานค่ะนะเขาไม่ได้มาสนใจว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนแต่ว่าตำรวจเขาต้องทำงานในเมื่อผู้หญิงคนนี้รับสายแล้วอ้างว่ามีคนกี่คนที่อยู่แถวนี้เขาก็ต้องไปจี้ไปตามว่าเห็นผู้หญิงคนนี้รับสายจริงไหมมีเสียงหัวเราะจริงไหมมีอะไรอะไรจริงไหมแล้วที่สำคัญมีเบอร์อยู่ในนี้เชื่อไหมคะว่าตำรวจเขาสามารถตรวจสอบได้แล้วเขาโทรกลับได้เขาเช็คได้ว่าคนที่โทรมาเป็นใครอันนี้จบไปนะ จบไปนะคะแล้วประเด็นที่สำคัญฉันจะบอกให้นะฉันจะไขให้อันนึงประเด็นที่สำคัญนะคะประเด็นที่คนที่รับโทรศัพท์คนนี้ไปเจอไปเจอผู้ชายคนนึงที่อยู่ในร่องน้ำนะคะ นะ ประเด็นที่ผู้หญิงที่รับสายคนนี้ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในร่องน้ำฉันจะไขสมองเธอให้นะว่าอย่าดักดานนะอย่าอย่าเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดมากเกินไปจงเชื่อในหลักฐานและเชื่อในพยานเชื่อในความน่าจะเป็นเชื่อในความจริงบ้างนะ